สวัสดีครับเพื่อนครับมารดน้ำต้นไม้ซะหน่อย มาดูไอ้ ถั่วพุ่มอะ กำลังงามเลยนะครับ น้ำหมัก นะครับ คะน้าดูฮะ คะน้ามีแต่ยอดอวบๆดู ครับ คะน้า ผักกาด นะครับ สลัดนะครับ สลัดกำลังงามเลยฮะ กำลังงามเลยสลัด ผักชี ครับ หญ้ารก หญ้ารกหญ้ารก ดู มะเขือเทศดูสลัด มะเขือเทศ ดู ยังดกเลย ดกมาก พริกนี่กำลังงาม ดูสลัด คะน้า พริก งามมากๆเลย นะครับ แปะตำปึง เผือกกำลังขึ้น เผือกกำลังขึ้นนะครับ ผักปังกำลังงามเดี๋ยวจะให้เลื้อยขึ้นค้างนะฮะ ตรงนู้น ถั่วพุ่มนะครับกำลังงามเลย นะครับ สางมน สางมนแตก หน่อแล้วนะครับ อันนี้กำลังจะขุดแปลงใหม่นะครับ ขุดแปลงใหม่ นะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ สบายๆครับ